สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผม KunYUKI นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Anime Opening Quiz กันนะครับ ก็ทายเพลงอนิเมะฮะ ก็เอาจริงๆคือผมเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อนานแล้วล่ะ แล้วจริงๆไอคลิปเนี้ยผมอัดไปแล้วทีหนึ่งเลย แต่ว่า <laughs> ไฟล์มันมีปัญหาฮะ อัดมาภาพแม่งดำเมี่ยมไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็เลยต้องมาอัดใหม่ ผมเสียดายคลิปที่แล้วมากเลย คลิปที่แล้วเนี่ยไอคลิปที่ผมทำเนี่ยเขามีแบบทุกยุคเลยนะ มียุค 2000 ยุค 90 อะไรเงี้ย ยุคใหม่ๆ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาเอาเป็นเฉพาะยุค 2000 แล้วกันละ เราจะได้แยกเป็นหลายๆคลิปอะไรเงี้ยนะครับผมนะ แล้วมันนานเกินไปด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คลิปนี้เป็นยุค 2000 เท่านั้นนะ เขาเขียนไว้ว่างั้นนะว่าปี 50 เพลงที่น่าคิดถึงจากง่ายมากถึงระดับโอตาคุ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน นี่ไง มีเวลา 6 วิในการเดา 6 วิ สามารถ support channel เขาได้ โอเค อ๋อ แล้วก็คลิปนี้ผมคงต้อง <laughs> เบาเสียงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็จริงๆก็อาจจะติดก็ได้มั้ง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้เอาตังค์ไม่ได้เอาอะไรอยู่แล้วครับ ทำเล่นหนุกๆนะครับ เดี๋ยวยังพยายามลดเสียงให้มันไม่ดังเกินไปแล้วเสียงเพลงนะ เผื่อจะเลี่ยงได้ มานี้น่าจะโอเคมั้ง โอ้โห มาถึงเพลงนี้เลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะให้เวลาเดาแล้วกันนะฮะ แต่ว่า 6 วิมันไวมากเลยนะ อันนี้ก็คือผมขอตอบว่าเป็น Death Note นะฮะ เป็นอนิเมะโปรดเลยฮะ มาถึงเพลงแรกเลยหรือนี่ ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่มั้งผมว่าหลายๆคนก็น่าจะดูกันแหละ อนิเมะ Death Note อะใช่ไหม เฮ้ย อันนี้เคองครับ เคอง เคอง เอ้ย เดี๋ยวนะ เขามีรูปให้ด้วยเหรอ ทำไมเอารูปมาใส่ด้วยอะ แบบนี้มันก็รู้ดิ อันนี้เราดูภาพได้ด้วยเหรอ เอาทำไมวะ เอาภาพมาใส่ทำไมอะ เอาภาพมาให้ดูผมก็รู้ดิ อ๋อ อันนี้ไม่คุ้นนะ อันนี้ไม่คุ้นนะ น่าจะไม่เคยดูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นคะแนนไว้แล้วกันนะว่าผมได้กี่คะแนนนะ ผมขี้เกียจนับเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขึ้นเทคเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นไปด้วยกันได้นะ ได้กี่คะแนนก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะฮะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ภาค Brotherhood ด้วยผมยังไม่ได้ดูนะ Fullmetal Alchemist เนี่ย เฮ้ยนี่อะไรวะกูเลนปะ กูเลนลากันปะผมว่าน่าจะกูเลนลากันนะใช่ปะ น่าจะกูเลนลากันแหละ เออใช่แหละผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะเรื่องนี้ เพลงมันดังไง ไอ้เขาเอาภาพมาใส่ด้วยอ่ะ เขาเอาภาพมาใส่อ่ะอันนี้มันโทระโดราไง เอาภาพมาใส่ผมก็รู้ดิวะ ไม่รู้ว่าผมปิดภาพแล้วกันนะเดี๋ยวผมปิดภาพตรงนี้ไว้แล้วกันผมจะพยายามไม่ดูแล้วกันนะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะปิดภาพที่เขา spoil ไว้ผมว่าน่าจะสนุกกว่านะถ้าทำอย่างนั้นนะผมจะพยายามไม่มองภาพแล้วกันนะ อันนี้คือมันแค่ขึ้นเพลงมาผมก็รู้แล้วล่ะ แต่ว่าเขาไม่น่าเอาภาพมาใส่เลยว่ะ เอาภาพมาใส่แล้วมัน spoil เลย เดี๋ยวผมจะพยายามไม่มองนะ อันนี้ Lucky Star ปะ Lucky Star นะผมว่า น่าจะ Lucky Star นะผมขอตอบ โหเรื่องนี้โคตรเก่าเลยวะยุค2000นะ โอ้ยนารูโตะฮะ นารูโตะชิบูเดนนะครับ นารูโตะชิบูเดนเลยเพลงไหนวะ เพลงไหนวะ จำชื่อเพลงไม่ได้แต่ว่าคุ้นๆว่ามัน เรียกว่าอะไรวะ ช่างเลย ว่าจะนึกชื่อเพลงนึกไม่ออกนะครับ ไอ้นี่ไงไอ้ โคทีอัสโคทีอัส อันนี้ง่ายครับ การ์ตูนโปรดนะครับเรื่องนี้ เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้อะไรวะฮิกุราชิ ไอ้อะไรวะมันชื่อไทยอะไรนะ แววเสียงเรไรอ่ะ ผมเคยดูอยู่ครับ เรื่องนี้นี่มีฉากตำนานเลยนะ <laughs> ฉากตำนาน หลายๆคนที่ดูนี่น่าจะคิดถึงฉากเดียวกับผมนะ แคนนาดโอ้นี่การ์ตูนโปรดแคนนาดครับแคนนาด เอ้ อะไรวะ ไอ้นี่ไงไอ้อะไรนะ บาเคโมโนกาตารินะครับ เป็นเพลงของไอ้นี่ด้วยเพลงของน้องเซนโกคุ ต้องเป็นเพลงนี้เท่านั้นด้วยนะ เพลงนี้มันน่าจะดังสุดแล้วล่ะนะ คุ้นๆว่าอะไรวะ อ๋อ ไอ้นี่ ฮารุฮิ ฮารุฮิครับ ฮารุฮิ 100% มา
スーパードライバー年任せてなんて。夢にまで見たような世界で
โอ้โหนี่
争いもなく平和に
บรีนะฮะ บลีช จริงๆบลีชนี่ผมก็ เลือนลางนะ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ว่าพอจำเพลงได้อยู่ละ
暮らした見せなきゃ oh 夢
คือตอนสมัย ที่มัน ยังฉายอยู่เนี่ย คือตอนนั้นผมจะดูไอ้นี่ ดูนารูโตะแล้วก็ดูบลีช แต่ว่าผมจะจำนารูโตะได้มากกว่านะ ผมว่า ความเห็นส่วนตัวนะ ผมว่านารูโตะมันสนุกกว่านะ ผมว่าบลีชบางบทมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
にまで見たような世界は。
ผมจะจำนารูโตะได้มากกว่าเยอะเลย อันนี้ไม่คุ้นเลยนะ น่าจะไม่เคยดูนะ ผมไม่เคยดูนะ เอลเฟนไลน์ไม่เคยดูครับ เฮ้ยนี่โคตรคุ้นเลยว่ะ โคตรคุ้นเลย Soul Eater วะ เฮ้ยหรือมันเป็นเพลง เอ้ย Soul Eater มันเพลงนี้เหรอวะ หรือมันเป็นเพลง EP 2วะ ไม่รู้อ่ะผมคุ้นๆว่ามันไม่รู้มันแวบขึ้นมาว่าเป็น Soul Eater ผมตอบ Soul Eater แล้วกันนะ อ๋อเออใช่จริงด้วยเอ้ยเฮ้ยจำความจำดีเว้ยเฮ้ยเรา เพลง2จริงด้วย อันนี้ไอ้เมื่อกี้คือ very easy ใช่ไหมอันนี้คือ easy ละ
とても嬉しいか
อันนี้ไม่คุ้นเลยนะ
君が
ไม่เคยดูครับ อันนี้ผมไม่คุ้นเลย ไม่เคยดูเฉลยเลย
Let's stay together.
ฟุตบักเก็ตผมไม่เคยดูหรอฮะ เฮ้ยคุ้น ไอ้นี่ไงเรียวกันไง โอลี่ไมเรียวกันอ่ะใช่ป่ะ เรียวกันแหละไอ มันชื่อเรื่องอะไรนะ มิสกะมันชื่อเรื่องอะไรวะ มันอะไรสักอย่างแล้วก็เรียวกันอ่ะ เอาว่านั่นแหละเรื่องนั้นแหละ มิสกะ เออ อันนี้น่าจะไม่เคยดูป่ะผมว่าผมไม่เคยดูนะ เลย
抱きしめたいから愛しい人。
อะไรไม่รู้เนี่ยอา สุมังงะเหรอ เออ ไม่คุ้นหน้านี้ ไม่น่าจะเคยดูนะไม่คุ้นเลย อ๋อเบคไม่ได้ดูอ่ะเนี่ย โหเพลงโคตรคุ้นเลยว่ะ โคตรคุ้นเลยอ่ะ แต่ว่านึกไม่ออกว่ะ เออนึกไม่ออกอ่ะ อ๋อ Full Metal Panic โอ้ดูน้อยดิดูน้อยดูน้อย โอ้ ยากเลย ไม่คุ้นเหมือนกันอันนี้ เฉลยแล้วกัน นานะโอ้นานะไม่เคยดูการ์ตูนเนี่ยเคยดูแต่หนัง อันนี้โอ้อันนี้ก็ไม่คุ้นเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่คุ้นนะ โอ้ easy นี่เริ่มลึกแล้วเหมือนกันนะ ไม่ถ้าเหลือเลยกันนะ เฮลซิง ไม่ได้ดูครับ เออ ไม่คุ้นเลยว่ะอันนี้ไม่น่าจะเคยดูนะ ไม่เคยดูฮะ แบ็กลากูนเหรอ ไม่รู้จักเลยฮะแบ็กลากูน อันนี้คุ้นอยู่ปะ แต่น่าจะไม่เคยดูนะ ไม่เคยดูว่าผมว่าน่าจะคุ้นจากที่อื่นมากกว่า เออไม่รู้จักเลย อันนี้คือ easy อยู่วะ เฮ้ยอะไรวะ คุณ เฮ้ยไอ้นี่ไง อินาซึมะว่ะอินาซึมะอีเลเว่นไง ใช่แหละ เออผมจำได้ผมดูอยู่ การ์ตูนมันก็สนุกดีนะครับ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้ To Love Ru To Love Ru เคยดูอยู่ อันนี้คือเพลงอะภาคหนึ่งด้วยเนี่ย การ์ตูนมันจบหรือยังว่า To Love Ru อ่ะ เออนะไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้ตามเหมือนกัน แต่ว่าเขียนมาหลายปีน่าจะจบแล้วมั้งผมว่า อันนี้ไม่คุ้นนะฮะ ไม่คุ้นนะวันนี้ไม่คุ้น คิมินิโทโดเคะ From Me to You ไม่เคยดูอะ เฮ้ย อันนี้เพลงคุ้นเลยฮะ นี่มันไอ้นี่ไง โชบิดอะ Digital Lady ไง Digital Lady อะ โอ้ย อันนี้คุ้น ไอ้นี่ปะ Eureka Seven ปะ ผมว่าใช่แหละ เพลงคุ้นอยู่ ไม่เคยดูเหมือนกัน แต่ว่าผมเคยฟังเพลงอยู่นะ
消える飛行機でも僕
ไม่คุ้นแฮะอันนี้ โอเคเฉลยเลย
たちは身を子供たちは
แอร์
夏のせ
เฮ้ย แอร์นี่มันไอ้นี่ของคีป่ะ มันคุ้นจังเลย น่าจะของคีมั้ง อันนี้มีเดียมละ
いつか光に向かう逆さまの蝶。
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อันนี้ไม่คุ้นนะครับ น่าจะไม่เคยดูแหละ Hell Girl ไม่เคยดูฮะ ไม่คุ้นเลย ไปเลยแล้วกัน โอจามาโจโดเรมี โดเรมี อันนี้ก็ไม่คุ้นอะไปเลยกันนะ
一人きり
คีโนเจอร์นี่ ไม่เคยดูอะ โห มีเดียม มีเดียมนี่เริ่มลึกละ ไม่คุ้นเลยอะ ไม่คุ้นเลย ตั้งแต่มีเดียมเนี่ย โอ้โห ไม่คุ้นเลยฮะ
月明かりの道しるべ、雲を越え僕
ไม่คุ้นฮะ
に答えのない毎日が
Darker Than Black
ただ過ぎてゆく。
เฮ้ยอันนี้เคยดูไอ้อะไรอะโรซาริโอแวมไพร์ เออ โรซาริโอแวมไพร์ แต่อนิเมะมันทำไม่ค่อยดีนะจริงๆผมจะไปอ่านมังงะมากกว่าแต่เพลงนี้ผมชอบอยู่ แต่อนิเมะมันทำไม่ค่อยดีอนิเมะนี่เขาตัดเหี้ยนหมดเลยฮะมังงะสนุกกว่าเยอะเลย อันนี้ก็ไม่คุ้นนะ ไม่คุ้นนะอันนี้ ดีเกรแมนโอ้ไม่เคยดูเลยอะดีเกรแมนอะ เฮ้ยอันนี้ไง ไอชานะไง ชานะ ชานะผมดูครบละ ไม่คุ้นอะ One Out Baseball เหรอ โหนี่คุ้นนะ อันนี้โคตรคุ้นเลยอะ แต่นึกไม่ออก นึกเรื่องไม่ออกแต่ว่าโคตรคุ้นเลยเพลงอะ หรือว่าจะเคยดินจากที่อื่นวะ อ๋อซากุระเอ้ยมันมีอนิเมะเดี๋ยวซากุระวอร์เคยเล่นแต่เกมอะ อันนี้คือภาคแรกเลยวะผมเคยเล่นแต่เกมมีอนิเมะด้วยเหรอ ซากุระวอร์นี่ผมเพิ่งรู้นะ อันนี้มัน hard แล้วโอเค เดี๋ยวนะโคตรคุ้นเลยว่ะ โคตรคุ้นเลยอะ แต่นึกไม่ออกอะ ไปเลยกัน เอาอะไรมาคุ้นว่าเคยดูที่ไหนเนี่ยไม่เคยดู มโนละมโนละ เออ ไม่คุ้นนะ ไม่เคยดูอะ เฮ้ยนี่มันเอ้ยเคยดูนี่แต่ว่าจำเพลงไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเคยดูมันอะไรอะ character ผู้พิทักษ์ไงผมจำได้มันฉายช่องแก๊งการ์ตูนนะเรื่องเนี้ย โอ้โหอันนี้ไม่คุ้นเลยฮะ แกรนเหรอ อ๋อกันซื้อ ไม่ได้ดูฮะ
一つ落とされた。追いかけてもう一つ
ไม่คุ้นเลยอะ ไม่คุ้นเลยนี่ไม่คุ้นเลย ฮะ Tales of Abyss มีอนิเมะด้วยเหรอ มันเป็นเกมไม่ใช่เหรอ Tales of อะ มันมี Tales of Abyss มันมีอนิเมะด้วยเหรอมัน แต่ว่ามันเคยเห็นมันมีภาคไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ภาคเซนทีเรีย มันมีภาคนี้มีอนิเมะด้วยเหรอนี่ผมเพิ่งรู้นะ Tales of Abyss มีอนิเมะด้วยเหรอวะ โอ้ยถ้ามันมีอนิเมะอย่างงี้แสดงว่าเนื้อเรื่องมันต้องดีดิวะ อันนี้ไม่คุ้นเลยวะไม่คุ้นเลยอะ โมโม โมโนโนเกะ ตอนนี้ระดับโอตาคุ นี่เพลงเท่าไหร่แล้วนะ46โอ้โหไม่คุ้นเลยวะ โอตาคุเลยเหรอ Hungry Heart ไม่เคยดู ไปเลยเดี๋ยวไม่คุ้นเลย ปลา อะไรวะอ่านว่าอะไรวะ ปาปิก้าเหรอช่างมันเถอะ ไม่คุ้นเลยวะ Peacemaker ไอ้อะไรวะคุณวะ คุณวะไอ้นี่วะ หมอปีศาจปะวะแบ็คแจ็ควะ ไม่รู้ว่ะ เฉลยเลย อ๋อเห็นแล้วใช่แล้วเมื่อกี้เห็นหัวเมื่อกี้ แบ็คแจ็คแบ็คแจ็คโคตรเก่าเลยเรื่องนี้
遥か空響いてる。
อันนี้เคยดูนะเพลงคุ้นมากเลยอะ ผมว่าผมเคยดูนะเว้ยเรื่องเนี้ย แต่แม่งนึกเรื่องไม่ออกอะ เออนึกไม่ออกอะเรื่องอะไรไม่รู้อะเอายอมแล้วกัน
祈りは
เฮ้ยเคยดูที่ไหนไม่เคยดูมโนแล้วมโน มั่วแล้ว เคยดูก็แย่แล้ว โอเคก็ สนุกกันไหมล่ะฮะผมได้กี่คะแนนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมใส่เทคไว้ผมไม่ได้นับนะ เพื่อนๆได้กี่คะแนนนี่คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับก็ นานๆทีเรามาเล่นอย่างนี้ก็สนุกดีนะฮะ ก็สนุกดี เดี๋ยว คลิปหน้าถ้าผมจะทำก็เดี๋ยวเป็นยุคไอ้นี่แล้วกันเนาะ2010แล้วกันเนาะ90เนี่ยจะเก่าไป2010แล้วกัน ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าถ้าอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกก็บอกได้ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ bye bye แล้วเจอกันฮะ